สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เทปพิเศษ วันนี้พาเพื่อนๆมาตลาด เขาเรียกอะไรงานวัดใช่ไหมครับเพื่อนๆวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับ กับบรรยากาศหลังจากฝนตกมาทั้งวันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่2นะครับ งานมีทั้งหมดน่าจะประมาณ10 กว่าวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึงประมาณวันที่ 19 นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆงานวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรี ที่จอดรถนะครับ มีทั้งด้านในด้านนอกนะครับเพื่อนๆงานค่อนข้างจะเป็นงานใหญ่อยู่นะครับ รถก็ใหญ่นะครับเพื่อนๆกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ สำหรับวัดปราสาทนะครับเพื่อนๆเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ เป็น วัดที่อยู่ใน ทะเบียนของ โบราณสถานนะครับ อายุกว่า 400 ปีเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับด้านในวัดนะครับก็มีความกว้าง มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเดินเล่นโซนด้านหน้ากัน
แห่งนี้ นะครับว่า มีงานบุญได้จัดเตรียมสถานที่
โบสถ์ของทางวัดนะครับ ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่นะครับ อายุกว่า 400 ปีนะครับเพื่อนๆเป็นโบสถ์ทรงเรือสำเภานะครับ
นะครับแล้วก็
เป็นแบบโบราณสถานเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
ใส่แฮชแท็กเรียกว่าติดแฮชแท็ก
เวลาที่มาถึงนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ คนแน่นแล้วนะครับเพื่อนๆงานวัด
ทำบุญตอนนี้ 8:05
ปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 19 นะครับ ประมาณ 10 วันนะครับเพื่อนๆสามารถมาเดินกันได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ งานค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่มีความยิ่งใหญ่อลังการ ของจังหวัดนนท์เลยนะครับ กับงานวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับ มีร้านเด็ด ร้านดัง ร้านที่เป็นกระแสใน TikTok นะครับ หรือเป็นกระแสในโซเชียลเยอะมากๆ ทั้งกาละแม ทั้งอะไรอ่ะ บิงชู ของกินเล่นนะครับ หรือจะเป็นของทานหลักนะครับ ที่สำคัญนะครับ งานวัดที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เมนูตั๊กแตนทอด หรือจะเป็นเมนู หอยทอดนะครับ ต้องมีทุกวัดนะครับ และ เมนูข้าวโพดคั่ว ตลาดนี้มีเยอะมีหลายเจ้ามากๆนะครับเพื่อนๆและนี่ครับร้านเด็ดร้านดังใน TikTok เป็นซูชินะครับเพื่อนๆนี่ครับ เริ่มตั้งแต่คำละ10 บาท 5 บาท และก็ปลาหมึกย่างนะครับเพื่อนๆมีแทบทุกงานวัดเลยนะครับ นี่ลูกชิ้นปิ้งนี่ครับ นี่ครับด้านนอกนะครับ ก็มีร้านเกือบเป็นร้อยนะ ด้านหลังก็จะมีอีก มีโซนด้านหลังก็จะมีเป็นพวกเครื่องเล่นนะครับ ทั้งเครื่องเล่นเด็กเครื่องเล่นผู้ใหญ่นะครับเพื่อนๆวัดนี้แบบ จัดได้ยิ่งใหญ่มากๆนี่ครับหอยทอดมีเกือบ10เจ้าได้ครับเพื่อนๆมีทั้งราคา 25 บาท 30 40 50 นี่ครับเดินเพลินๆสนุกมากๆครับเพื่อนๆรับรองงานนี้ก็เป็นงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดนนท์ งานหนึ่งเลยนะครับสำหรับงานวัดปราสาทจัดได้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ นี่ครับคนเยอะมากๆครับเพื่อนๆ ขนม นมเนย ทั้งน้ำดื่มทั้งของทานเล่น ผลไม้สด เพียบครับในวัดนี้ อีกหนึ่งรายการเลยนะครับที่กำลังมาแรงนะครับเพื่อนๆก็คือตัวนี่แหละครับทั้งหมูย่างไส้ย่าง เป็นแบบราดน้ำจิ้มน้ำตกนะครับเพื่อนๆแบบเข้มข้นนะครับ ผักฟรีตักได้ไม่อั้นนะครับราคาไม้ละ10 บาท อันนี้ก็มาแรงเลยนะครับเพื่อนๆแบบมีแทบทุกงานวัดครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเมืองนนท์นะครับก็ต้องมีนี่ครับ นกกระทาหมุน คือย่างทั้งตัวเหมือนไก่นะครับเพื่อนๆ หอมอร่อยราคาตัวหนึ่งก็ประมาณ 40-50 บาทนะครับ นี่ครับร้านไม้เครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับอยู่ด้านหน้าวัดนะครับ งานดีมีคุณภาพครับงานวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรี นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นโซนด้านหน้าวัดนะครับมีเกือบ100 ร้านค้าได้นะครับเพื่อนๆและที่สำคัญงานนี้นี่แบบ สาวกสายกินสายแดกนะครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนร้านของกินมีเยอะมากๆ ร้านนะครับเริ่มออกร้านขายนะครับ ก็ตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ มาเดินกันนะครับ ตั้งแต่ประมาณวันที่ 9 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 19 นะครับ พฤษภาคมปี 2568 นี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ทั้งสายมู สายบุญนะครับเพื่อนๆมางานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ครับขอพร องค์ พญายักษ์นะครับ ก็ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นโซนด้านหน้าโบสถ์นะครับ จัดได้สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ จะมาทำบุญ มาสายมูนะครับ หรือว่าจะมา สายแบบถ่ายรูปสวยๆเนี่ยครับเพื่อนๆ งานสวยมากๆครับ ทั้งด้านในด้านนอก มีที่นั่งพักนะครับ แล้วก็มีโซนนั่งทานอาหารอยู่2โซนนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเพื่อนๆ โบสถ์วัดปราสาทนะครับ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันพระใหญ่พอดีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเดินเวียนเทียนกันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป เวียนเทียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อ พระพุทธปราสาททองนะครับเพื่อนๆ เป็นพระประธานเก่าแก่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น ยกช่อฟ้านะครับเพื่อนๆหรือว่าจะ นี่ครับ ถวาย ผ้าป่าลอยฟ้านะครับเพื่อนๆนี่ครับ ถวายแล้วก็ขึ้นไป ไว้ด้านบนนะครับ เหมือนกับส่งบุญขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อจะได้บุญสูงส่งกันครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเดินเล่นชิวๆถ่ายรูปสวยๆเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มหิวแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปหาของทานกัน จากที่เดินเมื่อกี้นี้เนี่ย เล็งไว้แล้วครับเพื่อนๆว่าจะทานร้านไหน นี่ครับ ดูจากปริมาณดอกไม้ธูปเทียน คนเยอะมากๆครับวันนี้นี่ครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ขององค์หลวงพ่อพระพุทธปราสาททองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสวยมากๆแล้วดูคนครับเพื่อนๆวันนี้คนเยอะมากๆ ก็มาเดินเล่นกันได้นะครับ งานมีจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ อีกหลายวันครับเพื่อนๆ นี่ครับ เรียบร้อยทำบุญเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป และที่ขาดไม่ได้ของงานวัดเลยนะครับ ก็คือนี่แหละครับ ตักไข่พาโชคนะครับเพื่อนๆ มีรางวัลใหญ่ทั้ง พัดลม หม้อหุงข้าว จักรยาน นี่ครับ ผมก็เล่นดักตรง น้ำไหลเนี่ยครับเพื่อนๆได้มาเรียบร้อยนะครับฟองละ20 บาทนะครับเพื่อนๆนี่เราก็ได้เลขมาเบอร์2เบอร์8และเบอร์1นะครับ ส่วนรางวัลใหญ่นะครับจะเป็นฉลากที่มีสีเปิดมาเนี่ยเจอสีนะครับเพื่อนๆ คือได้รางวัลใหญ่แน่นอนครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เบอร์1มีทั้งมาม่าแลคตาซอย แล้วก็ได้รางวัลใหญ่มาเป็นตุ๊กตา1ตัวครับเพื่อนๆเรียบร้อยเราไปหาของกินกันครับเพื่อนๆโอ้โหแบบเลือกไม่ถูกจริงๆครับของกินเยอะมากๆและลานตาจริงๆครับเพื่อนๆ นี่ครับผัดกะเพรา ห่อละ25 บาทนะครับ พิเศษก็30 บาทเพิ่มไข่อีกแค่5 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ หรือจะสั่งเป็นกับข้าวนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่50 บาท ขายดีมากๆครับเพื่อนๆ
เอาครับ พอพี่เราได้นะคะ25ไข่ดาว30นะพี่เราได้จ้า
อีกหนึ่งเมนูนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับกับงานวัด บ้านผมเรียกนะครับว่าแชร์ล้วนนะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเด็กอ่างทองจะรู้จักกันดีนะครับแชร์ล้วนแชร์ล้วนคือหอยทอดนะครับเพื่อนๆอ๋อส่วน นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ในงานวัดอย่างที่บอกครับเพื่อนๆแมลงทอดมีเกือบ10 ร้านนะครับเพื่อนๆยานใหญ่ไม่ใหญ่นี่ดูได้จากร้านแมลงทอดนะครับ ยิ่งมีเยอะก็แสดงว่างานใหญ่ เนี่ยครับเพื่อนๆดูคนครับเพื่อนๆและร้านค้าเยอะมาก สถานที่นะครับถ้าไม่ติดว่าวันนี้ฝนตกนะครับคือแบบดี ร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาจัดแบบ มีโซนด้านหน้านะครับให้เดินให้หยุดได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันนะครับเพื่อนๆทั้งเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆหรือจะเป็น gift shop ของแฟชั่นครบครันเลยนะครับเพื่อนๆกับงานวัดปราสาท โคกวุ้นนี่ก็เป็น ที่ขาดไม่ได้ในงานวัดเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้ำปั่น หรือจะเป็นน้ำปั่นแบบโบราณนะครับพวกซาสี่อะไรพวกนี้ครับเพื่อนๆมีครบนะครับในงานนี้ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ หอยทอดผัดไทยข้าวต้มก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ขาดไม่ได้เลยงานวัดจังหวัดนนทบุรี ร้านนี้ก็เป็นร้านข้าวต้มบางสีเมืองนะครับ ร้านดังของจังหวัดนนท์นะครับ นี่ครับท่าเรือบางสีเมือง ถ้าคนนนท์เขาจะรู้จักกันดีเลยนะครับ ร้านข้าวต้มร้านนี้ ทั้งอร่อย เป็นข้าวต้มปลานะครับ สูตรโบราณขนาดแท้ขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะครับเพื่อนๆ ปกติเขาจะขายอยู่ที่ท่าน้ำบางสีเมืองนะครับ คือฝั่งตรงข้ามของท่าน้ำนนท์เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ไปเดินกันต่อครับเพื่อนๆ
ตกก็ตกพอที่
โอ้โหคืองานนี้ใหญ่มากๆ
พอเป็น ความร้อน
เดินแล้วเพลินละลานตามากๆครับเพื่อนๆ
ใจ
นี่ครับมาอีกหนึ่งร้านที่เป็นร้านโปรดเลยนะครับ
ญาติโยมได้มาแล้ว สบายใจ
ร้านคุณนัทไส้กรอกเยอรมันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
มาแล้วก็สบายอกสบายใจ เซลฟี่ถ่ายรูปได้นะโยม
ก็ขายอยู่ในราคาขีดละ 70 บาทนะครับเพื่อนๆทอดให้เสร็จเรียบร้อย
ที่ถ่ายรูป ปักหมุด subscribe แชร์บอกบุญ
เป็นไส้กรอกแบบ
วันนี้ on air ไปทั่วโลก
ชิ้นหนาๆคำโตๆนะ ครับมีทั้งแบบห่อเบคอนนะครับ
on air ไปทั่วโลกด้วย
หรือจะเป็นไส้กรอกเพียวๆล้วนๆนะครับ
เครื่องมือ Apple Huawei Samsung มีทุกคนนะโยม
นี่ครับ มีหลายแบบนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเลือก
ก็เรียนเชิญเซลฟี่ถ่ายรูป
หยิบได้ตามชอบเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
คนนี้ตามศรัทธา100ได้1ใบ
ทั้งแบบห่อเบคอนกับแบบธรรมดานะครับ
100 ได้1ใบ รูป
ราคาเดียวกันหมดครับเพื่อนๆ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ขีดละ 70 บาทชั่งรวมครับ
พระประธาน วัดปราสาท
ก็ถือว่ายุติธรรมดีนะ
ได้รับไปแล้ว เอาไป
นี่ครับเพื่อนๆ
ตึกนึกถึงบุญที่ได้สร้าง
คิดตามน้ำหนัก
เชิญนะโยมนะ
คุ้ม
พระป่าลอยฟ้า
และที่สำคัญนะครับไส้กรอกเยอรมันแท้ๆ
ตามท้องถิ่นต่างๆญาติโยมอยู่ตรงไหนก็ทำได้ตามศรัทธา
คำโตๆสะใจนะครับ เนื้อหมูเน้นๆครับเพื่อนๆร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
พระป่าลอยฟ้าก็ดี บูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมัง วันนี้ได้มีโอกาสได้บูชาบุคคลที่ควรบูชา มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ วันนี้ได้ มาวันตรงกับวันมาวันวิสาขบูชา อธิษฐานจิตรอบแรกก็อิติปิโสนะโยมนะ รอบสองสวากขาโตรอบสามก็
ก็เดินสบายสบายเพลินๆเลยนะครับเพื่อนๆกับงานวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรี
ประธานสงฆ์ของวัดปราสาทของเรา ท่านต้องเรียกว่าหลวงพี่
มีร้านค้านะครับเกือบ 200 ร้านค้านะครับเพื่อนๆเฉพาะของกินนะครับไหนจะมีร้านพวก
จะได้ดุขึ้น อย่าเรียกหลวงพ่อนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับศรัทธา
ของเล่นเด็ก ทั้ง ปูนปั้นทาสี หรือจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปถึงด้านหลังเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับยำลูกชิ้นปลาน่ากินมากๆ นี่ครับร้านหอยทอดเจ๊อ้วน เนื้อย่างโคขุนนี่ร้านนี้ร้านเด็ดร้านดังใน TikTok เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นกกระทาร้านนี้นะครับ ก็มีอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นกกระทาหมุนร้อนๆและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ กับงานวัดอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวปัดถังแตกนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห่อละ 20 บาท ขนมจีนนี่ครับ เมนูนี้ก็พลาดไม่ได้ในงานวัดเลยนะครับ มีทั้งขนมจีนน้ำยาหรือเป็นน้ำยาป่านะครับเพื่อนๆ ก็เดินมาจบกับร้านนี้นะครับกลิ่นน้ำซุปคือหอมมากๆครับเพื่อนๆ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ และก็ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ มีทั้งแบบน้ำใสน้ำตก หรือจะเป็นหอยทอดผัดไทยนะครับเพื่อนๆ ก็มาจบที่ร้านหอยทอดป้าอ้วนนะครับ คือผมชอบหอยทอดป้าอ้วน ขอทอดสดๆใหม่ๆเลยนะครับ จานต่อจานนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไส้กรอกที่ซื้อมานะครับ ขีดละ40 บาท ชิ้นใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ กรึบๆกำลังดีนะครับเพื่อนๆไม่เหนียว กำลังกรุบกำลังหอมอร่อยเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวน้ำตกหมูนะครับ สั่งมาเป็นตัวเกาเหลานะครับ ซดร้อนๆจะได้ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจ น้ำซุปมีความหอมนะครับเพื่อนๆแล้วก็เข้มข้นมากๆครับ แล้วก็โรยมาด้วยกากหมูกระเทียมเจียวที่ทางร้านทำเองสดๆใหม่ๆนะครับ นี่ดูกระเทียมเจียวรู้เลยนะครับ ว่าเจียวมาใหม่ๆแน่นอนครับเพื่อนๆกระเทียมเจียวแบบนี้มันจะอร่อยกว่ากระเทียมถุงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ และตัวตับนะครับ หมกมาสุกกำลังดีกำลังหวานเลยนะครับ ตับนี่ถ้าลวกเกินไปนะครับ สุกเกินไปมันจะแข็งแล้วมันจะไม่อร่อย นี่กำลังกรุบเลยนะครับกำลังนุ่มลิ้นเลยครับเพื่อนๆลวกมาขนาดนี้นะครับ มันจะหวานๆครับเพื่อนๆลูกชิ้นก็อร่อยนะครับ กรอบเด้ง น้ำซุปคือเข้มข้นมากๆครับ สดชุ่มคอชื่นใจอร่อยมาก หอมหวานมันเค็มครบรสเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ และตัวกากหมู กรอบหอมอร่อยเข้ากับน้ำซุปน้ำตกเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับ คือเป็นหอยทอดร้านป้าอ้วนนะครับ แกจะทำสดๆใหม่ๆ จานต่อจานแบบนี้นะครับสำหรับจานนี้นะครับ สั่งมาเป็นพิเศษ 60 บาท มาเป็นจานเปใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ จะมีแบบ2 texture นะครับ คือเป็นแบบกรอบนะครับเพื่อนๆ นุ่มๆ หรือจะเป็นกรอบล้วนๆ แล้วแต่เพื่อนๆชอบสามารถสั่งได้เลยครับ สำหรับจานนี้นะครับ ก็สั่งมาเป็นแบบกรอบนะครับ แล้วก็นุ่มด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบๆนี่จะกรอบๆนะครับ ทอดสดๆใหม่ๆร้อนๆมันยิ่งได้อรรถรสในการทานนะครับ ทั้งหอม กรอบอร่อยแค่ตัวแป้งอย่างเดียวนะครับ ก็มีรสชาติแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนทางซอสพริกหอยทอดร้านนี้นะครับ เลือกใช้เป็นตัว แบบเผ็ด นี่ครับ มันจะมีเนื้อพริกมาด้วย อย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆ ชอบเผ็ดวันนี้สามารถปรุงพริกป่นนะครับ และ ตัวพริกน้ำส้มเพิ่มได้นะครับ ตัวหอยก็ขนาดกำลังดีครับกำลังสวยราคา 60 บาทได้ขนาดนี้คุ้มอร่อยเวอร์ ถั่วงอกนะครับ ก็ผัดสดๆใหม่ๆนะครับ จานต่อจานทำให้มันมีความกรอบมีความอร่อย นี่ครับเพื่อนๆ เนื้อดีเลยครับ งานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน เนี่ยครับ แค่ทานตัวแป้งเปล่าๆไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับ มันมีตัวเคลือบด้วยตัวไข่นะครับมันยิ่งมีความอร่อยมีความหอมครับเพื่อนๆหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อิ่มอร่อยมากๆนี่ครับกับร้านหอยทอด ป้าอ้วนหอยทอดนะครับ ทอดกันสดๆใหม่ๆแบบนี้ทำกันสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ ได้อรรถรสในการทานอร่อยมาก เรียบร้อยครับเพื่อนๆอิ่ม พร้อมที่จะออกไปเดินช้อปปิ้งเดินเล่นกันแล้วครับ มีแรงเดินต่อนะครับเพื่อนๆนี่ครับด้านหลังวัดนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอก ทั้งปาโป่งปาเป้ายิงปืนอัดลม หรือจะเป็นปืนจุกน้ำปลานะครับปาลูกบอลปาลูกเทนนิส หรือว่าจะเป็นพวกของเล่นต่างๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับด้านหลังก็จะมีพวกขนม ของทานเล่น สำหรับวัดนี้นะครับก็มีงานปิดวิกนะครับคอนเสิร์ต นักร้องดังๆ นี่ครับของเล่น นี่ครับอันนี้ก็เป็นตักปลานะครับเพื่อนๆ เนี่ยของเล่นคือแบบ ที่อื่นไม่ค่อยมีนะถ้างานไม่ใหญ่จริงนี่ไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนพวกเฮอริเคนไวกิ้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เครื่องเล่นแน่นๆก็ราคาค่าตั๋ว50 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็น รางรถไฟนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะรถรางรถพวกทามิยาอะไรพวกนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับก็มีเบาะลม บ้านลูกบอลไอ้พวกทามารีนะครับเพื่อนๆเด้งๆอะครับ นี่เหมือนเทอริเคนนะครับเพื่อนๆ ค่าตั๋ว50 บาทต่อ1เที่ยวนะครับ นี่มีรถตักด้วยนะครับบังคับรถตักเพื่อตักทอฟฟี่นะครับ ก็รอบละ20 บาทนะครับเพื่อนๆตักเท่าไหร่ก็ได้นะจนกว่าเวลามันจะหมดนะครับเพื่อนๆนี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับงานวัด ชิงช้าสวรรค์ ตักปลาสวยงามนะครับมีทั้งปลาตัวใหญ่ปลาตัวเล็ก ร้านนี้คือปลาสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆและ ปลาเยอะมาก มียันบ้านผีสิงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ถือว่างานนี้ใหญ่มากๆนะครับมี ของกินของใช้ ทั้งเสื้อผ้า กิฟต์ช็อปของแฟชั่นต่างๆแบบครบเครื่องเลยครับงานวัด ปราสาทจังหวัดนนทบุรีมาเดินกันนะครับเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตปิดบิ๊กนะครับเพื่อนๆค่าบัตรนะครับถ้าจำไม่ผิด140 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับซื้อตั๋วตรงนี้เลยนะครับ แล้วรอ รอบเล่นนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปนั่งมีเก้าอี้นั่งสบายๆเลยนะครับ140 บาท เข้าไปชมได้เลยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบโซนของขายที่แบบ เอาไปนั่งทานเล่นระหว่างดูคอนเสิร์ตได้ชิวๆอะครับเพื่อนๆนี่ครับ หมูย่างร้านนี้น่าทานมากๆ เห็นไส้เป่งๆแบบนี้นี่คือเขาล้างออกนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาตัวไข่นะครับ กรอกเข้าไป เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเดินออกไปทางที่จอดรถเนี่ยครับ ด้านหลังวัดนะครับ อันนี้ก็เป็น พระสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ที่มีผู้ใจบุญนะครับ ที่ศรัทธา ในวัดปราสาทนะครับ มาสร้างถวายนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังคือแบบได้ฟีลมากๆครับ จะเป็นกุฏิวัดนะครับ เป็นแบบทรงไทยเรือนเก่าแก่เรือนโบราณโบราณสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่เดินไปด้านหลังนี่แบบได้อารมณ์มากๆครับเพื่อนๆแต่ถ้าให้มาเดินคนเดียวไม่เอานะ <laughs> อย่างหลอน อันนี้มีเพื่อนเดินครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ งานวัดวันนี้ มีเจ้าหน้าที่อปพลนะครับ และก็ มูลนิธินะครับ มา อำนวยความสะดวกให้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพื่อนๆ สะดวกสบาย และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ คลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ